สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวมาม่ากันค่ะ ไหนมาม่าของเราอยู่ไหนคะ มาม่าไหน อันนี้เอาให้ท่านผู้ชมดูนี่นะคะ มาม่านะคะ ยุคโควิดแบบนี้เราก็ต้องกินมาม่ากันออกกล้องนะ ยุคโควิดแบบนี้เราต้องกินอะไร
มาม่า
มาม่าอะไรต้มยำอะไร
ต้มยำผัด
<laughs> ต้มยำน้ำข้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะคะ เราจะบิดก่อนนะคะ ไม่ให้มันเป็นเส้นยาวๆเนาะเพราะเราไม่มีตะเกียบเราก็จะกินยาก เราจะแบ่งให้มาตินด้วยนิดนึงแต่ของมาม่าใส่พริกนะ ต่อไปนี่ของมาตินนะมาตินเอาสองก้อนนะ สองก้อน พอไหม ของมาม่าสองก้อนโอ้มาตินกินหมดเหรอนั่น กินหมดไหมนะ โอ้เว้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้มาม่าทำให้ก่อน เดี๋ยวให้มาม่าต้มก่อน เราจะเทน้ำลงไป นะคะ น้ำที่เราต้มเดือดๆแล้วนะคะ เทลงไปเลยให้มันทั่วมาม่าโอเค แล้วก็รอ3 นาทีรอแป๊บนึงนะจ๊ะตอนนี้นะคะ เราได้เทน้ำร้อนลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปิดฝาไว้2 นาทีก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเราหิวมากแล้วค่ะ <laughs> ติ
ก็มาใส่พริก
เอาอะไรนะกุ้ง
ใส่พริกอะไร
มาใส่พริก
โอ้ยาก
ของมาตินใส่ไหม
มีคนทำได้ไง
เผ็ดเหรอ
มันต้องมีกระตรงไอ้อะไรวะ สลิปนี่ทำไม
ดูคนรอถือช้อนไว้นะคะ
ตอนนั้นส่งเสร็จ
เอาวางไว้เดี๋ยวมันร้อน
โอเค
พี่โอทำดิ
เออแกทำไม่ได้
ถือช้อนไว้รอกินเลยเหรอ
รอกิน
ไป
รอกินเลยใช่ไหม
เอ๊
อย่ามาใกล้ๆหน่อย
มันไม่เห็นกล่อง
นี่เอาพี่โอไปเลยนะ
มันล้าง เล่นเขาไปเดียว
ทำแบบนี้เส้นแล้วหน้าหนึ่ง
ตรงไหน
เป็นทำหน้าอย่างนี้ดิ
หน้าไหน
เนี่ยหน้า
เรียนที่ว่าบุคคลใช่ป่ะ
เออ
เออไม่ได้ไม่ละทำ
ระหว่างที่เรารอมาม่า
สุกแล้ว
สุกแล้วเหรอใช่เลย มาดู
รู้อะไร
เอาอย่า
อ๋อมาดูกันนะคะ ว่ามันน้องบอกว่ามันสุกแล้วนะคะเราจะมาดูกัน ว่ามันสุกแล้วหรือยัง ว้าว
ไม่มี
โอเคเลยนะ
เอาใส่นี้หน่อยนะ
ได้
ไม่ได้ใส่ชีพอะไรที่เราทำแบบนี้
ใส่อาชีพอะไรนะหน่อย
โว้ย
โอ้ย
เรากินคนเดียว
นี่
ลองไปหา
อ่ะลองกินดูดิ
นี่
มันร้อนนะต้องเป่าก่อน
เราต้องเป่าดูก่อนนะ
กินแค่นี้ก่อน
เนี่ยแค่นี้ไม่พอเหรอ
ไม่พอ
ทำไมถึงจะกินเยอะจัง
นี่มันเยอะแล้ว
เยอะยัง
เยอะแล้ว
พอยัง
แล้ว
ต้องเป่าด้วยนะ
สเต็ปเมนต์
ไม่ต้อง
จะได้เอาสเต็ปเมนต์จากไหน
ไม่ได้เอาสเต็ปไหมจากไหน
เป่าด้วย อ่ะลองกินแล้วรีวิวให้ท่านผู้ชมดูสิเป็นยังไง
ตอนนี้โรงเรียน
รสชาติเป็นยังไง
มีสเต็ปไหมไม่เดียว
เป็นไงรสชาติ อร่อยทำไงน่าอร่อย เยี่ยม จบการรีวิวค่ะอย่าลืมเลยนะ
ไม่น่าจะใส่ปะ
อย่าลืมอะไรนะ ฮะ อย่าลืมเลยนะมาติน
จะน้อยจะน้อยจะใส่